คุณเคยรู้สึกเครียด หงุดหงิด หรือเหนื่อยล้า โดยที่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรไหม บางวันไม่มีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้น ไม่มีใครพูดจาแย่ๆใส่คุณ งานก็ไม่ได้ยุ่งจนเกินไป แต่คุณกลับรู้สึกตึงเครียด ใจหนัก สมองหมุนวนไม่หยุด ทั้งที่ไม่มีเหตุผลชัดเจน ความจริงแล้ว ต้นตอของความเครียดเหล่านั้นอาจไม่ใช่เรื่องรอบตัว แต่อยู่ในกับดักความคิดที่แอบซ่อนอยู่ในสมองของเราเอง กับดักความคิดหรือที่เรียกกันว่า mental traps คือรูปแบบการคิดที่ดูเหมือนไม่อันตราย แต่สามารถบั่นทอนสุขภาพจิตของเราได้อย่างเงียบๆ หลายอย่างเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ทันสังเกต และเมื่อมันทำงานซ้ำๆทุกวัน สมองของเราก็เริ่มเรียนรู้ที่จะเครียด โดยไม่ต้องมีเหตุการณ์กระตุ้นจริง วันนี้เราจะพาคุณไปดู 6 กับดักความคิดที่คนส่วนใหญ่มักตกหลุมโดยไม่รู้ตัว พร้อมวิธีสังเกตและเอาตัวรอดจากมัน 1. กับดักถ้าเกิดว่าไม่รู้จบ มันเริ่มจากความคิดง่ายๆว่า ถ้าเกิดว่า แล้วสมองก็เริ่มต่อเรื่องเป็นห่วงโซ่ ถ้าทำงานพลาดล่ะ ถ้าเขาไม่ชอบเรา ถ้าเราป่วยขึ้นมา ถ้าอนาคตพังหมด แม้สิ่งเหล่านี้ยังไม่เกิดขึ้น แต่สมองจะตอบสนองเหมือนว่าอันตรายกำลังเกิดขึ้นจริง หัวใจเต้นเร็ว กล้ามเนื้อเกร็ง การหายใจตื้นลง ระบบประสาทเข้าสู่โหมด สู้หรือหนี ทางรอดจากกับดักนี้คือ ต้องฝึกแยกให้ออกระหว่างความกลัวกับความจริง ให้ถามตัวเองว่า สิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วหรือยัง ถ้ายัง ให้บอกตัวเองว่า นี่คือความคิดไม่ใช่ข้อเท็จจริง 2. กับดักคิดแบบขาวดำ รูปแบบความคิดที่เห็นโลกมีแค่สองด้าน เช่น ถ้าไม่สมบูรณ์แบบก็แปลว่าแย่ไปเลย ถ้าทำไม่ได้หมดก็ไม่มีประโยชน์อะไร ถ้าวันนี้ไม่มีผลงานก็ถือว่าเสียเวลาเปล่า การคิดแบบสุดโต่งแบบนี้ทำให้เรารู้สึกผิดหวังและล้มเหลวอยู่เสมอ เพราะชีวิตจริงไม่ได้มีแค่สุดยอดหรือสุดแย่ มันมีพื้นที่ตรงกลางให้เราเรียนรู้ เติบโต และค่อยๆพัฒนา สิ่งที่ควรฝึกคือการคิดแบบเทาๆให้มากขึ้น เช่น วันนี้ยังไม่เสร็จทั้งหมด แต่ก็คืบหน้าไปเยอะ อาจจะยังไม่ดีพอ แต่ฉันพยายามแล้ว 3. กับดักอ่านใจคนอื่น คุณเคยรู้สึกว่าคนรอบข้างต้องคิดไม่ดีกับเราแน่ๆไหม บางครั้งเราเดินผ่านเพื่อนร่วมงานแล้วเขาไม่ทัก เราอาจคิดว่าเขาไม่พอใจ เจอข้อความสั้นๆจากเพื่อน เราอาจตีความว่าเขาโกรธ เจ้านายน่าเครียด เราอาจคิดว่าเราทำผิดอะไรบางอย่าง ทั้งที่ความจริงอาจไม่มีอะไรเลย เขาอาจจะแค่เหนื่อย เครียดเรื่องอื่น หรือกำลังคิดอะไรอยู่ก็ได้ กับดักนี้เรียกว่า อ่านใจคนอื่นโดยไม่มีข้อมูล และส่วนใหญ่จะใช้ความไม่มั่นใจของตัวเราเองเป็นตัวแปร ทางออกคือ ถามให้ชัดดีกว่าคาดเดา และถ้าไม่สามารถถามได้จริง ๆ แล้ว ก็จงปล่อยผ่าน อย่าเพิ่งตัดสินใจแทนเขา 4. กับดักขยายเรื่องเล็กให้ใหญ่เกินจริง คุณเคยทำสิ่งเล็กน้อยผิดพลาด แล้วรู้สึกเหมือนโลกถล่มไหม เช่น ทำกาแฟหกตอนเช้า แล้วคิดว่า วันนี้ต้องซวยทั้งวันแน่ เจ้านายจะด่า ฉันจะดูแย่ คนจะไม่เชื่อใจ สุดท้ายฉันคงล้มเหลวในชีวิตแน่ นี่คือการขยายเรื่องเล็กให้กลายเป็นหายนะ เป็นกับดักที่ทำให้เราแบกรับความเครียดเกินความจำเป็น วิธีรับมือคือ การเบรกความคิดก่อนจะไปไกล ให้ย้อนกลับมาถามว่า สิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ คืออะไร แค่กาแฟหก แค่เสื้อเปื้อน ไม่ใช่เรื่องโลกแตกเนาะ 5. กับดักมองข้ามสิ่งดีๆ แม้คุณจะได้รับคำชม 10 ครั้ง แต่พอมีคนวิจารณ์หนึ่งครั้ง คุณกลับจำได้แต่สิ่งนั้น นี่เป็นธรรมชาติของสมองที่ไวต่อภยันตรายมากกว่าสิ่งดี แต่ในชีวิตประจำวัน การมองข้ามสิ่งดีทำให้เราเครียดโดยไม่จำเป็น เรามองข้ามความพยายาม มองข้ามความสำเร็จเล็กๆ และจ้องแต่ว่าตัวเองยังไม่พอ วิธีเปลี่ยนคือ ฝึกมองเห็นสิ่งดีอย่างตั้งใจ ก่อนนอนลองจดสิ่งดีๆ 3 อย่างที่เกิดขึ้นในวันนั้น เล็กขนาดไหนก็ได้ เช่น วันนี้ช่วยคนข้ามถนน หรือทำงานยากเสร็จ 6. กับดักเหมารวมจากอดีต เคยล้มเหลวครั้งหนึ่งแล้วคิดว่าตัวเองไม่เอาไหนตลอดชีวิตไหม อกหักครั้งเดียวแล้วกลัวความรักไปตลอดไหม มีใครตำหนิแล้วรู้สึกว่า ฉันเป็นคนล้มเหลวไหม การเหมารวมแบบนี้ทำให้สมองปิดกั้นโอกาสในการเติบโต เราจะติดอยู่กับความเชื่อจำกัด และไม่กล้าก้าวข้าม ทางออกคือ เปลี่ยนจาก ฉันเป็นแบบนี้ เป็น เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น แต่ฉันกำลังเรียนรู้ ใช้ภาษาที่เฉพาะเจาะจงกับเหตุการณ์ ไม่ใช่กับตัวตนทั้งหมดของเราทำไมสมองถึงสร้างกับดักเหล่านี้ เพราะสมองไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้เรามีความสุข แต่เพื่อเอาตัวรอด ในอดีตความกังวล การคาดการณ์ล่วงหน้า การระวังภัย ช่วยให้เราปลอดภัยจากอันตราย แต่ในโลกยุคใหม่ ความเครียดไม่ได้มาจากสัตว์ป่า แต่มาจากอีเมล จากคนรอบข้าง จากความคาดหวัง และกับดักความคิดที่เคยช่วยเรา กลับกลายเป็นตัวทำร้ายเราเอง แล้วเราจะรอดจากกับดักนี้ได้อย่างไร 1. รู้ทันชื่อของมัน เมื่อคุณเริ่มคิดฟุ้งซ่าน ลองตั้งชื่อกับดักนั้น นี่คือกับดักขยายเรื่อง นี่เรากำลังคิดแบบสุดโต่ง แค่รู้ทันก็ลดอำนาจของมันได้ 2. ฝึกพูดกับตัวเองให้ดีกว่านี้ อย่าพูดกับตัวเองแบบที่คุณจะไม่พูดกับเพื่อน เช่น โง่จัง หรือพังหมดเลย ลองใช้คำที่ให้อภัยตัวเองมากขึ้น 3. ใช้การเคลื่อนไหวหรือผ่อนคลายร่างกาย เพราะความเครียดไม่ได้อยู่แค่ในหัว แต่สะสมอยู่ในร่างกายด้วย เดินเล่น หายใจลึกๆ หรือยืดเส้นเบาๆ ก็ช่วยได้ 4. ตั้งเวลาคิดฟุ้งซ่านโดยเฉพาะ ให้เวลา 10 นาทีต่อวันเป็นเวลาคิดมาก แล้วพอความคิดฟุ้งมาในเวลาที่ไม่ใช่ ก็ให้บอกตัวเองว่า ไว้ค่อยคิดตอนนั้น 5. หาที่ระบาย ไม่จำเป็นต้องไปพบผู้เชี่ยวชาญทันที แต่หาเพื่อนที่รับฟังได้ พูดสิ่งที่อยู่ในหัวออกมา เพราะแค่พูดออกมาก็ช่วยให้เราแยกความคิดจากความรู้สึกได้ดีขึ้นแล้ว กับดักความคิดเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนและมันไม่ผิด แต่เมื่อคุณรู้ทัน และไม่ปล่อยให้มันควบคุมการตัดสินใจของคุณได้อีกต่อไป คุณก็จะเริ่มควบคุมชีวิตตัวเองได้มากขึ้น และครั้งต่อไปที่คุณรู้สึกเครียดโดยไม่มีสาเหตุ ลองหยุดนิ่งแล้วถามตัวเองว่า สิ่งนี้คือเรื่องจริง หรือเป็นแค่กลลวงในหัวของฉัน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องรู้ไว้ใช้จริงไว้ด้วยนะ